เปิดบ้านเชอรี่เข็มอัปสร สวยเรียบหรูสมฐานะนางเอกระดับตำนานค่ะ เปิดบ้านเชอรี่เข็มอัปสรนางเอกระดับตำนานและมากความสามารถ บ้านที่อยู่อาศัยตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ พร้อมเคล็ดลับที่ทำให้บ้านดูเหมือนใหม่อยู่เสมอ แม้จะห่างหายจากงานละครไปถึง แปด ปี แต่ก็เรียกความสนใจได้ทุกครั้งสำหรับนางเอกชื่อดังอย่างเชอรี่เข็มอัปสรล่าสุดกลับมาจับงานแสดงอีกครั้งในละครเรื่องลมเล่นไฟ แถมยังได้เปิดประตูบ้านต้อนรับเหล่าพิธีกรจากตีท้ายครัวให้เข้าไปเยี่ยมเยียนกันได้อีกครั้งค่ะ เชอรี่เข็มอัปสรเผยว่าบ้านหลังนี้อยู่มาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้ว อยู่มาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ เป็นบ้านที่ยังดูเหมือนใหม่เพราะเคยทาสีอยู่ตลอดจริงๆ ด้านนอกไม่ได้ทำอะไรมากเท่าไหร่ เดิมเป็นที่ปลูกผักสวนครัวอยู่แล้ว ปลูกเองทำเอง เคยปลูกข้าวมาแล้วด้วย แต่ไม่ได้กิน เพราะมีนกมาแย่งไปหมดเลย ปรึกษากับผู้จัดสวน ซึ่งเผยว่าที่ตรงนี้ดินดีและระบบระบายน้ำไม่ดี เลยต้องปรับพื้นที่และใช้ดีไซน์ใหม่เป็นแปลงปลูกผักออร์แกนิก เพื่อให้วิวนั้นสวยงามค่ะ พื้นที่ตรงนี้เปลี่ยนน้อยมากแค่ทาสีใหม่ เปลี่ยน layout บางจุด เช่น ห้องน้ำ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีแค่ห้องโถง ห้องกินข้าว ห้องนั่งเล่น แต่พอช่วงโควิดอยู่บ้านบ่อยเลย renovate อีกจุดหนึ่ง ส่วนนี้เลยไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ค่ะ โซนที่ renovate ใหม่สำหรับพักผ่อนส่วนใหญ่จะวางโซฟาหันออกทางด้านนอก เพราะจะได้ดูต้นไม้และวิวด้วย นอกจากนี้เชอรี่เข็มอัปสรยังได้อัปเดตข่าวคราว เรื่องส่วนตัวและผลงานต่างๆ พร้อมแขกรับเชิญในคลิปด้านล่างนี้อีกด้วยค่ะ